สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็วันนี้เองเป็นการเรียกว่า ซ่อมบำรุงนะครับจากของที่มันเสียหายนะครับจะเรียกว่าเกิดเบรกดาวครับระหว่างการตัดหญ้านะครับก็คือ ก้านหักนะครับก้านที่เป็น เอาไว้ติดกับเครื่องนะครับเครื่องหางของเรานะครับ ตัวนี้เองเนี่ยมันหักครับแล้ว ผมก็เลยลองสั่งเป็นแบบรุ่นใหม่มานะครับ ใช้ไปสักแป๊บเดียวนะครับก็ด้วยที่เราเนี่ยต้องเหวี่ยงวีตลอดนะครับมันก็จะทำให้ไอตัวอลูมิเนียมเนี่ยมันหักนะครับพอมันหักเสร็จผมก็เลยแกะออกมาดูสรุปว่า ไอตัวที่สั่งมาใหม่นะครับ บางกว่าตัวที่ติดเครื่องมาตัวนี้ซื้อมานานมากแล้ว ก็เป็นที่ติดเครื่องมาตัวนี้น่าจะประมาณสัก 1.5 มิลครับ ก็มันเป็นอลูมิเนียมเนาะ เวลาเราตัดหญ้านะครับก็ส่ายวีไปมันก็ไปโดนต้นหญ้าโดนอะไรเงี้ยครับมันก็เกิดการกระแทกนะครับพอกระแทกเสร็จไอ้ก้านเขาควายนะครับที่เขาเรียกกันเขาควายเนี่ยมันก็หัก ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพื่อให้ ไอ้ก้านตัวนี้มันใช้ได้ทนทานนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อละเพราะว่าซื้อมาแล้วเนี่ยก็ มันคุณภาพที่เรียกว่ามันห่วยครับคือใช้ไปแป๊บเดียวแล้วมันก็หักผมก็เลยเอาของเดิมเนี่ยกลับมาใส่ขนาดใส่แล้วลองดามมันก็ไม่แข็งแรงแล้วเพราะว่ามันหักออกจากกันผมก็เลยจะ modify นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวของเขาควายตรงนี้เป็น แบบ ที่ทำเองนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะครับเพื่อให้ตัวของเขาควายเนี่ยมันกลับมาใช้ได้ปกตินะครับ หลังจากที่ ตะกี้นะครับเราได้ไปดูวิธีการที่ การใช้งานนะครับแล้วมันเกิดความเสียหายผมก็จะเอามาทำในส่วนของที่ว่าจะ modify ยังไงนะครับให้ ไอ้เจ้าเขาควายเนี่ยมันใช้งานได้ดีนะครับผมก็เลยไปหาท่อที่มันเป็นท่อเก่านะครับ ตัวนี้เป็นท่อ4หุ่นฮะเป็น4หุ่นแล้วก็หนาความหนา 1.5 มิลถ้าถามว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มีในส่วนของความหนาเนี่ย เท่ากันไหม นะครับความหนาเท่ากันแต่ว่า ความโตของเหล็กเนี่ยจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราจะทำการ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วให้ใช้งานได้นะครับซึ่งการ modify ของผมนะครับผมก็จะทำการเอาเขาควายเดิมนะครับมาทำการ copy นะครับก็คือเอามาทาบว่า ในส่วนของเขาควายเนี่ยเราจะโค้งงอขนาดไหนนะครับ ซึ่ง ในแต่ละรุ่นนะครับ เขาควายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือว่า แนวคิดตรงนี้นะครับ แต่ละท่านก็ไปปรับใช้สำหรับเครื่องที่ท่านมีนะครับ อาจจะไม่ต้อง ทำเหมือนของผมเป๊ะนะครับ เพราะว่าของผมจะเป็น GX35 เป็นโมเดล GX35 เครื่องจีนรุ่นเก่านะครับ แล้วตัวนี้ใช้งานมาประมาณทัก4ปีแล้วก็ยังไม่มีปัญหาคราวนี้มีปัญหาอย่างเดียวคือก้านมันหัก เจ้าของตัดรุนแรงไปหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้เองผมก็เลยใช้เหล็กตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำในส่วนของเขาควาย ก๊อปปี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอามาประกอบกันกับตัวเครื่องที่มันหักไปนะครับ อันนี้ ที่เราจะดัดโค้งให้ได้เป็นแบบคล้ายของเดิมนะครับ ก็คือเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ เราจะต้องใช้ไฟเบอร์นะครับ ตัด โดยมุมของผมเนี่ย ผมจะทำการตัดทุกๆเขาเรียกว่า 1.5 เซนนะครับ ซึ่งมุมโค้งตรงนี้จะเกือบได้ 90 องศา แต่ว่าที่ผมตัดไปเนี่ย ผม วัดความยาว 9 เซนแล้วก็ตัดเอาไฟเบอร์ตัดเนี่ยทุกๆ 1.5 เซนนะครับ แล้วก็ทำการ ดัดให้มันโค้งเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเชื่อม ติด ซึ่งตอนนี้เราได้มาเขาควาย1ฝั่งแล้วครับ ก็ตอนเชื่อมเนี่ยเดี๋ยวผมจะ บอกเทคนิคในการที่จะทำให้เขาควายเนี่ยมันได้มุมองศาเท่าเดิมเป๊ะเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมขอตัดเขาควายอีกฝั่งหนึ่งให้เสร็จ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันว่าการเชื่อมของเราเนี่ยที่จะออกมาให้เป็นเขาควายก๊อปปี้ที่เป็นเหมือนของตัวเก่าเนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมในการที่เราเชื่อมประกบตรง
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving Me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.
พอดีผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่า ล็อกแล้วเนี่ย มันไม่ขยับระหว่างเราตัดเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่าก้านตัวเนี้ย ผมตัดทั้งแบบก้านตรงหักนะครับเขาควายหัก โหดมากครับตัดต้นกระถินที่สวนครับมันเยอะมาก อันนี้ก็จะทำการกวดน็อต ตัวของ ที่เราใส่ไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการ ใส่ไอ้ตัวนี้นะครับก็คือเป็น คันเร่งครับ ตัวนี้ก็จะประกอบคันเร่งเข้าไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เดี๋ยวผม จะประกอบคันเร่ง ใส่กับแฮนด์ของเราเข้าไปครับ ครับหลังจากที่เราประกอบเจ้าเขาควายไปฝั่งหนึ่งนะครับเราก็ทำการล็อกลูกยางจับแฮนด์นะครับแล้วก็จะใส่ในส่วนของตัวของคันเร่งอันนี้ผมก็ใส่สกรูล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคราวนี้เราก็จะมาใส่ ด้านข้างของแฮนด์ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะประกอบให้เสร็จ สำหรับการที่จะนำไปใช้งานในการตัดหญ้าต่อไปครับหลังจากที่เราได้ทำการ modify นะครับ เจ้าตัวเขาควายตัวนี้นะครับก็คือว่าซื้อมาก็แล้วนะครับที่เป็นตัวนี้ก็บางนะครับ ซื้อมาแล้วใช้แป๊บเดียวหักอีกนะครับอันเก่าขนาดหนาใช้ไปก็ซ่อมแล้วลองใส่ดามแล้วนะครับก็ไม่อยู่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาทำการ modify เหมือนกับที่ผมพาทำในวันนี้นะครับก็จะเห็นว่า ตัวของแฮนด์นะครับหรือเขาควายเครื่องตัดหญ้าที่จะมาทดแทนตัวเก่าตัวนี้นะครับ พร้อมที่จะออกไปบุกแล้วตัวนี้ก็สามารถทิ้งได้เลยครับ คราวนี้เราก็จะทำการ นี่ครับใช้เป็นของตัวใหม่เลยโห นี้ บอกเลยครับ แน่นหนาฮะ นี่เห็นไหมฮะ โอ้โห เห็นไหมครับ นี่ไม่ต้องกลัวคือเรานี่ตัดหญ้านะครับแล้วก็สายได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวว่าต่อไปนี้แฮนด์เราเนี่ยจะหักอีกแล้วนะครับก็คือแข็งแรงขนาดนี้ ไม่มีหักแน่นอนนะครับแล้วก็ การใช้งานของเราเนี่ยก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับคันเร่งยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ สามารถที่จะทำงานแล้วก็ปรับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเครื่องเรา พร้อมที่จะลุยตัดหญ้ากันแล้วนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ก็คือรายการผมนะครับจะทำเกี่ยวกับ การพึ่งพาตนเองนะครับ ก็คือสิ่งไหนที่ทำได้ซ่อมเองทำได้นะครับลดการซื้อเขาแล้วเราทำเองเนี่ยเราจะทำนะครับ แล้วก็ถ้าบางอย่างเรามีความจำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับ เราก็จะซื้อที่มันเป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะทำเองนะครับ แล้วก็นำประสบการณ์เอามาแชร์มาบอกกล่าวกันเหมือนกับวิดีโอที่ทำในวันนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งมาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคดีๆ ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ